โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะทานมื้อเย็นยัง นิดนึง กินไปนิดนึง เสื้อคิตตี้ใช่แล้ว อานยองไฮ น่ารักจัง สวัสดีครับ สวัสดีตาซึ่งขอบคุณมากเลย คือต้องแบบมองมุมเนี้ยถึงจะดูจึง แต่ถ้าแบบ หนูหน้าตรงปกติคือแบบมันปกติอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแค่10 นาทีนะคะ เพราะว่า หนูง่วงนอนมาก <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะลบหน้าก็เลยอยากมาไลฟ์นะคะ นักเรียนกระโปรงยาวถูกระเบียบมาก <laughs> คือหนูไม่มีชุดนักเรียนด้วยซ้ำทุกคน คือหนูอะ คือหนูมีแต่ว่า ชุดนักเรียนม.ปลายของหนูมันไม่ได้ใส่อย่างนั้นนะ ทำไมวันนี้มันหนาวหนาวบล็อก Hello L Hello สอนได้ยังพร้อมไป Paradise แล้ว ก็ ทุกคนรอดูได้เลยนะคะ วันนี้ลุคสวยมากจริงหนูรู้สึกว่าวันนี้หนูแต่งหน้าสวยมากก็เลยมาไลฟ์22 23เจอกันนะได้10 นาทีจริงไหมจริงค่ะ เพราะว่าหนูง่วงมากทุกคน 10 นาทีปุ๊บไลฟ์ตัดเลย ของ Official ค่ะ หนูยืม Official แต่รองเท้าหนูหาไม่ทัน เพราะว่า หนูไม่มีจริงๆอ่ะทุกคน คือมันแบบ ยืมคนอื่นก็ไม่ทันด้วยอ่ะทุกคน หนูก็เลย แชร์รองเท้าของหนูนะคะ คือหนูเข้ามาที่นี่หนูก็มหาลัยแล้วทุกคน ไม่ได้พกรองเท้านักเรียนมาเลย ลมแรงแปลกๆบล็อก คนง่วงสวยจัง คือหนู แบบ คือหนูกำลังเตรียมงานอยู่ทุกคน ก็แบบคิด คือกำลังแบบ เตรียมงานในอนาคตอยู่ <laughs> ก็เลยแบบ ช่วงนี้ก็คือวุ่นวายมากเลยทุกคน เพราะว่า น่าจะเป็นหนูที่ว่างคนเดียว <laughs> ในรุ่นสี่ แบบหนูแบบเรียนจบแล้วไง คือหนูแบบ คือก็ไม่คือปกติเวลาแบบหนูเป็นคนทำงานหนูแบบ ทำช้านิดนึงก็เลยต้องใช้เวลาเยอะทุกคนแล้วหนูนั่งคิดจนถึง6 โมงเลยอะ คาเฟ่ในทุ่มน่าไปนะ จริงทุกคนขนมอร่อยมากเลย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เอาเป็นว่าหนูพูดแค่นี้แล้วกันแล้วก็ รอ to be continue ดีกว่าฮิ skin ชื่ออะไรดี ถ้าจะ skin ตัว L ตัวเดียวมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้า skin ชื่อหนูตัวเดียวก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาเป็นว่า นั่นสิทุกคน หนูก็คิดไม่ออกเหมือนกันตอนนี้คือหนูแบบ overload มากคืออ๋อใช่คือช่วงนี้หนูแบบดวงซวยมากเลยอะทุกคน คือมันเริ่มมาจากวันหนึ่งวันที่เราแบบ เพิ่งกลับมาจากห้างใช่ไหม หนูก็แบบถือของพะรุงพะรังเพราะว่า คือแบบเราจะเป็นพวกแบบชอบซื้อของกินหลายๆถุงอะ คือแบบ คือหนูอะซื้อของกินมาเยอะมากแล้วก็ชอบแบบเป็นพวกบ้าของฟางก็คือถือกระเป๋าใบใหญ่ๆไปด้วยใช่ปะแล้วหนูก็คือหนูนั่งแบบมอไซค์กลับ แล้วเขาก็ยื่นหมวกกันน็อกมาแล้วหนูก็แบบรีบๆใส่หมวกกันน็อกรีบๆล็อกหมวกกันน็อกใช่ไหมเพราะว่า คิดว่า น่าจะได้แล้วแหละเออน่าจะได้แล้วแหละคือหนูรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของการซวยของหนูมาจากวันนั้นทุกคน รีบๆใส่หมวกกันน็อกเสร็จปุ๊บ คือที่แบบต้องรีบๆใส่เพราะว่าคือของมันหนักมากแล้วมันแบบใส่ลำบากมากใส่หมวกกันน็อกลำบากมากทุกคน เสร็จแล้วหนูก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไป เย็นๆแล้วมันก็จะ ขึ้นเนินขึ้นเนินแบบโอ้ยลมแรงจังลมแรงจัง ขึ้นเนินไม่เท่าไหร่แต่ตอนลงก็คือ หมวกกันน็อกหนูปลิวออกไปทุกคน คือ นั่งแล้วหมวกกันน็อก หลุดออกจากหัวทุกคน แล้วมันไปเก็บไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นทาง slope ลงอ่ะทุกคน แล้วรถเยอะมากคือหนูรู้สึก แย่มากๆหนูรู้สึกผิดมากๆเลยทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูแบบ สุดท้ายคือ เป็นการจ่ายค่ารถที่แพงมากเพราะว่าหนู จ่ายค่าหมวกกันน็อกให้เขาแต่ว่าความซวยยังไม่หมดแค่นั้นทุกคนจริง คือปกติมัน แก้ปัญหาด้วยการจ่ายค่าหมวกกันน็อกคือพี่ไรเดอร์นะคะ ต่อไปหนูจะระมัดระวังนะคะทุกคนระมัดระวังมากกว่านี้ หนูไม่รู้ว่าราคาหมวกกันน็อกเท่าไหร่อะทุกคนหนูก็โอนไป300แล้วแบบทางที่หนูชอบผ่านคือมันจะ มีตำรวจด้วย แต่หนูใส่แล้วนะถ้าสมมติว่าหนูโดนด่านจับแล้วหนูก็จะบอกแล้วถ้าสมมติว่าเขามาจับหนูแล้วหนูจะพูดว่า ตอนแรกหนูใส่แล้วนะคะแต่ว่ามันหลุดออกไปเองมันก็ไม่ได้อะทุกคนจริง คือลมมันแรงด้วยอะ คือหนูก็ไม่คิดว่ามันจะ ขนาดนี้คือปกติคือหนูจะเป็นพวก หัวเล็กละกันคือเวลาแบบรัดชายหมวกกันน็อกใช่ไหมมันก็จะชอบแบบ ยังมีที่เหลืออยู่อะแล้วแบบพอถ้าสมมติว่าเจอลมแรงมากๆมันก็จะมารัดคอหนูอะ คือหนูไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะทุกคนจริงแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมหนูก็วันนี้หนูก็แบบนั่งรถใช่ไหมนั่งรถแบบไปถ่ายงานนั่งรถไปถ่ายงานแล้วหนูก็แบบ คือหนูแบบรีบๆใช่ไหมหนูก็ทาครีมไปแล้วหนูอ่ะเป็นพวกเมารถง่ายด้วยเพราะว่าคือเมื่อคืนหนูแบบนอนน้อยแล้วก็แบบไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยแหละ แล้วมันก็แบบรู้สึกเมารถมากเพราะอืดผอมมากคือหนูทาครีมไปปุ๊บแล้วทาครีมเลอะรถเขาแล้วหนูก็ต้องจ่ายค่าล้างรถให้พี่เขาด้วย คือครีมเลอะบอกพี่เขาคือแบบหนูแบบขอโทษมากเลยคือหนูแบบ คือรู้สึกว่า คือมันเพิ่งอาทิตย์นี้หนูแบบเจอแต่เรื่องอะไรก็รู้อะทุกคนจริง ชีวิตคือหนูนั่งรถไปถ่ายงานแล้ว คือหนูนั่งรถไปถ่ายรูปมาแหละใช่หนูนั่งรถไปถ่ายรูปแล้วแบบ แล้วหนูทำคลิปแล้วบอกเขาว่าหนูต้องจ่ายค่าล้างรถให้เขาอีก แต่ดีนะที่พี่เขาคิดแบบไม่แพงอะทุกคน หนูคิดว่า ถ้าใช้แบบผ้าเปียกเช็ดก็น่าจะออกอยู่แล้วแต่ว่า รู้สึกว่าหนู เต็มใจจ่ายให้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นค่าเสียโอกาสในการทำงานของเขาอะ ใช่แล้วแบบ แล้วพอหนูไปถึงสตู แล้วคือสตูมันก็จะมี <laughs> คือ สตูมันก็จะมี feel แบบ เขาจะเป็นแบบตู้กระจกใส่น้ำไว้ใส่แจกันใช่ไหมเพราะว่าสตูเขามีดอกไม้สด สตูมีดอกไม้สดแล้วหนูก็คิดว่า คือหนูเป็นพวกสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนูเป็นพวกสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ปะแล้วหนูก็แบบ คือหนูรีบๆไงแล้วหนูก็คิดว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่แจกันมันคือ feel แบบโต๊ะใสๆอะคือหนูมองยังไงเป็นโต๊ะใสๆก็ไม่รู้แล้วหนูก็ วางโทรศัพท์ ไว้บนโต๊ะใสๆ ที่มันไม่ใช่โต๊ะใสแต่ว่ามันคือแจกัน มันคล้ายๆตู้ปลาทุกคนแต่มันก็ตุ้มทุกคน คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น โทรศัพท์หนูตกน้ำทุกคน โทรศัพท์หนูตกน้ำ แต่ว่าใช้ได้ยังใช้ได้ปกติอยู่นะ ใช่คือแล้วแบบ พี่ตากล้องคือแบบรีบแบบไปหากระดาษทิชชู่มาให้ แล้วแบบ หนูก็แบบต้องแบบ คือเขาบอกว่า เวลาถ้าสมมติโทรศัพท์ตกน้ำให้เปิดเพลง Magnetic ของ Alice ใช่ป่ะหนูก็เปิดเพลง คือไม่ได้เปิดเพื่อบิวอารมณ์แต่ว่าเปิดเพื่อความอยู่รอดนะคะ ทุกคนช่วยภาวนาให้โทรศัพท์หนูอยู่รอดทีทุกคน คือน้องลงไปเล่นน้ำอ่ะคือหนูชอบโทรศัพท์เครื่องนี้มากคือหนูไม่อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่ทุกคนหนูไม่มีตังค์เปลี่ยนเครื่องใหม่ เศร้ามากทุกคนช่วงนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตกน้ำกี่วันแล้ว <laughs> น่าจะสัก4 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน เพลง Magnetic This time I want you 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 ของไอริสอะทุกคน <laughs> คือเศร้ามากเลยทุกคน ช่วงนี้ รู้สึกว่าหนูต้องทำบุญแล้วแหละ นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากเลย เศร้ามาก มันจะมีใครสวยกว่าหนูอีกปะ คือวันนี้ทั้งหนูต้องจ่ายค่าล้างรถดีนะที่เขาคิดหนูไม่แพงเขาคิด100อ๋อใช่แล้วหนูแบบ คือหนูอะ คือหนูเป็นพวกเมารถง่ายใช่ปะ แต่ถ้าสมมติว่าช่วงไหนแบบแข็งแรงก็จะไม่แบบไม่เมาอะไรเงี้ย คือแล้วหนูอะก็แบบ คือหนูไม่ได้พกยาดมไปแล้วแบบพอถึงแบบ ถึงสตูหนูก็แบบมีใครมียาดมไหมยาดมไหมคะขอยืมหน่อยแล้วหนูก็ มันคือยาดม ยาดม ยาดม <laughs> ยาดมที่กำลังมีประเด็นร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะคะทุกคน แล้วแบบหนูก็ดมขึ้นไปคือหนูชอบยาดมนี้มากคือหนูก็ดมใช่ไหมแล้วก็แบบเฮ้ยเหนื่อยจังเลยแล้วทุกคนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ทุกคนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กำลังเปิดฝายาดมโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยคือมวนท้อง ทุกคน พอหนูอ่ะจะดมอีกทีใช่ไหมมันไม่เหลืออะไรอยู่ใน มันไม่เหลืออะไรอยู่ใน มันไม่เหลืออะไรอยู่ใน กระปุกยาดมแล้วอะคือมันไม่เหลืออะไรอยู่ ถ้านี่ไม่ใช่คนที่ สวยที่สุด คือน้องแบบ ออกไปลอดเล่นแล้วอะ เศร้ามากเลยทุกคน วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่า ไม่มีอะไรแหละเศร้าอะหกหมดเลย แล้วมันไม่ใช่ของหนูด้วยไงถ้าของหนูไม่เป็นไรหรอก เสียใจมาก ครับประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะเพราะว่าจะไปนอนแหละหนูจะลบหน้านอนแหละ เพราะว่าคือแบบ คืออุตส่าห์แต่งหน้าบางทีก็ต้องแบบใช้คุ้ม บายบายนะคะทุกคน5 4 3 2 1